สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางอีกคือเก่าค่ะได้ยินว่าคุณพ่อจอยนี่เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นญาติพี่น้องเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมมาหาค่ะได้เลขเด็ดค่ะท่านผู้ชมสองตัวเน้นๆค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดก็ไปให้คุณพ่อเพิ่นเว้าให้เราฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะ ไปหาเพิ่นอยู่เรือนนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้แอดก็อยู่แถวข้างเรือนเพิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อเพิ่นก็อยู่ในเรือนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปรับชมรับฟังแนวทางความฝันกับคุณพ่อจอยนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อจอยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุก
สวัสดีค่
ค่ะค่ะค่ะ
คนเด้อสวัสดีทุกคนสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะพ่อ
ทุกคนเออ
สวัสดีค่ะ
จอย
สวัสดีครับ
พ่อจอยสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อจอยเนาะค่ะเพิ่นก็มาเยี่ยมยามดองเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็มาจากต่างถิ่นมานอนต่างถิ่นทางทีมงานก็เลยได้ยินข่าวมาว่าพ่อจอยนี่ฝันพ่อจอยฝันว่าจั่งใดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
เออ มา มื้อแรกคืนแรกเลยล่ะฝัน พอดองเพิ่นผู้เพิ่นเสียไปแล้ว
ค่ะ
เพิ่นมาหา ตะกี้ละก่อนก็เห็นกันอยู่ดอก
ค่ะ
เห็นกันอยู่ก็ก็ย่างมาได้จังซี่ล่ะเห็นกันอยู่เห็นเพิ่นอยู่ได้คุยกัน
ค่ะ
พอดีมารอบนี้เพิ่นเสีย เพิ่นเลยมาถามว่าเอ้าดองมาจังได มาจับขาห้อง
ค่ะ
จับขาห้อง เพิ่นก็บอกเลยว่า ปัจจุบันนี้เฮาบ่ได้อยู่นี้
ค่ะ
เฮาบ่ได้อยู่นี่เฮาไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ เอ้า เพิ่น ก็เลยถามเพิ่นว่าในฝันเด้
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นถามเพิ่นว่า เพชรบูรณ์นี่อยู่อำเภอไหน
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นได้ตอบว่าอยู่อำเภอ โพนงาม เอ้า เฮาก็เลยถามว่า อำเภอโพนงามนี่มันมีอยู่ติ
ค่ะ
มี มันมีอยู่อำเภอเฮาอยู่วังซี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาว่า เฮามา กับลูกสาวเพิ่นสองคน เฮามากับลูกสาวสองคนเปรียบเทียบแล้วว่าคือ ลูกสาวเพิ่นกำลังงาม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 คักดีเด้
ค่ะ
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 เขาสิเปรียบเทียบฟังว่าใส่แตงกิ่งน้อยไหม
ค่ะ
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 แตงกิ่งน้อยน้อยอ่อนขึ้นงามเดียมมองมองมองไหมปูมอง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่น
อืม
เอา ว่านี่เพิ่นก็เลยว่า อ่า คันจังซั่นน่ะเฮาก็สิไปก่อนเด้อ
ค่ะ
เพิ่นได้ยกเอ่อ เลขขึ้นสองตัว มันเป็นเลขสองทั้งสองตัว
เพิ่นเขียนใส่กระดาษบ่คะ
ครับแม่นแม่นแม่นเป็นตัวเลขเลย
อ๋อ
เป็นตัวเลขสองสอง
สองสอง
ค่ะ
นะ
ไปยกให้เบิ่ง
คุณยกขึ้นเสียสิไปคนเดิมเสียไปคนเดิมเสีย
ค่ะ
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเลขเลขสองสองตัวไหม
เลขสองสองตัว ค่ะ
ค่ะ
เลขสองสองตัว
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้น
เพิ่นมากับลูกสาวบ่คะ
เพิ่นมาลูกสาววันเฮาผู้ใดตีแม่นก็ก็เตียว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตานี่คือคือสิ ก็ตีได้แต่แค่
เห็นเนาะ
เห็น
ค่ะ
ถ้าผู้ถ้าผู้คนบอกว่าคุณหันเป็น เพิ่นอาจก็จีได้ก็เป็นได้
ค่ะ
มันดอก
วันนี้ขอถามหน่อยค่ะ คุณพ่อนี่ รู้อายุเพิ่นบ่คะ
บ่ฮู้เด้
บ่รู้เนาะ
บ่ฮู้อายุผู้ผู้เพิ่นเสียบ่ฮู้
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นตายไปแล้วแม่นบ่คะ
ค่ะ
เออตายไปแล้วเด้
ค่ะ
บัดนี้ คุณพ่อในความฝันนั้นเพิ่นมาหาคุณพ่ออยู่บ้านหลังนี้บ่คะ
อันนี้แหละนอนนอนอยู่พักต่ำนอนพักต่ำมา
อืม
มาที่แรกก็เนาะเขาเขาลูกสาวกับลูกเขยให้ไปนอน พักต่ำพุ่น
ค่ะ บัดนี้คุณพ่อรู้บ้านเลขที่บ่คะบ้านเลขที่
บ่รู้ที่เพิ่นน่ะ
บ้านเลขที่หลังนี้นี่ค่ะที่เพิ่น
นี่หลังนี่ค่ะ
บ่ฮู้เด้บ่ฮู้
มาหา บ่รู้เนาะคุณพ่อเพิ่นก็
แม่นบ่ฮู้
มาบ้านดองค่ะท่านผู้ชมมาเยี่ยมดองเนาะค่ะเพิ่นก็บ่รู้บ้านเลขที่ค่ะท่านผู้ชม
อืม อืมบ่ฮู้ที่เด้
แต่ว่าในความฝันนั้น พ่อดองที่เสียไปแล้วของคุณพ่อนี่ เพิ่นมาหาเพิ่นมาบอกว่าเพิ่น ปัจจุบันนี้เพิ่นบ่ได้อยู่นี่เพิ่นไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะค่ะคุณพ่อแต่ว่าก่อนเพิ่นสิได้ไปเนี่ยก่อนเพิ่นสิจากไปเพิ่น
แม่นแม่น
ยกตัวเลขขึ้นมาสองตัวค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขสองทั้งสองตัวค่ะท่านผู้ชม
ยกยกใส่กระดาษบ่คุณพ่อ
ยกใส่กระดาษ ยกใส่กระดาษ
อืมเป็นตัวเลขอยู่ในกระดาษ
เป็นตัวเลขในกระดาษ
ก็เลยยกขึ้นให้เบิ่ง
ยกขึ้นเบิ่งสองตัว
แต่ว่าผู้ยกนั้นเสียชีวิตแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่แม่นแม่นแต่ว่าผู้เพิ่นยกขึ้นให้เฮาน่ะเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
อื
ค่ะ
มค่ะ
ลูกสาวเลยค่ะ ลูกเพิ่นยังบ่
ลูกเพิ่นกับลูกลูกลูกเพิ่นก็ไปนำกันนี่แหละมันมานำกันในฝัน
อืม
อืม
เสียชีวิตบ่ลูกสาว
ลูกสาวเพิ่นตายแล้วบ่คุณพ่อ
บ่เด้บ่
โอ้ลูกสาวยังมีชีวิตอยู่
ลูกสาวเพิ่นนี่ความหมายนี่ลูกสาวนี่ผีเพิ่นแม่มาไหม
อืมในความฝันเนาะค่ะ
โอ้
เออในความฝัน
ลูกสาวในผี
อ่า
เพิ่นไปมีครอบครัวใหม่จั่งซี้แม่นบ่
เออ เออแม่นแม่นแม่น
อืม
บ่บ่แม่นลูกสาวอั่น
คน
คนมันดอกลูกสาว
ค่ะค่ะ
อืม
นี่ผีเพิ่นเพิ่นแม่
ค่ะลูกสาวในความ
ค่ะ
ในความฝัน
ฝัน
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวในความฝันเพิ่นมาเป็นเพิ่นมาเป็นผีมาแม่
<chuckles> ค่ะ
อ
เป็น
ค่ะบัดนี้
มา
ืม
อายุของคุณพ่อนี่อายุจักปีคะ
ของพ่อนี่บ่หกสิบสี่
ค่ะ หกสิบสี่
หกสิบสี่ปีเนาะ
หกสิบสี่ปีนี้
ลูกสาวนี่ก็เป็นผีนำกันนั่นล่ะมาแต่ว่าบ่แม่นลูกสาวอีหลีของเลา
นะแม่นแม่นแม่น แม่น
มากับผู้หญิง
เออ
ว่าเป็นลูกเพิ่นนั่นล่ะอื
เป็นลูกเพิ่นเออแม่น
มค่ะ ฝันมื้อใดคุณพ่อ
คืนที่สอง
โอ้คืนที่สองที่มานอนนี่คืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์บ่ แม่นคืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์กับคืนวันพระเนาะค่ะคุณพ่อ
ค่ะ
เออแม่นแม่น
คืนวันพระ
เออ
แสดงว่าผีทั้งสองทั้งสองคนเลยที่มาหาน่ะ
เออ
อาจเป็นศูนย์เนาะ
อาจมีศูนย์ติดมาก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่า
เอาตากับตากระตื้อตากะที่เอาศูนย์ใส่ได้ตัวหนึ่งตัวที่สาม
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สุใส่
เป็น
เอาใส่หน้าคือใส่หลัง
ตา ตาซื้อเลยลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
ค่ะเอาใส่ทั้งหน้าหรือทั้งหลังคะคุณพ่อ
ศูนย์เอาไว้เอาไว้หลังมูเลย
สองสองศูนย์
อืม
สองสองศูนย์ตาซื้อใบหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะหรือท่านผู้ชมอยากเอาใส่ทั้งหน้าก็ได้
ค่ะ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ที่
เนาะ ก็แล้วแต่มักเนาะคุณพ่อเนาะ
แล้วแต่คนสิมักแล้วแล้วแต่ผู้คนมักเด้อ
ค่ะ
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 คันมันบ่เป็นไปได้ก็อย่าลามากันเด้อ
ค่ะเป็น
ค่ะค่ะค่ะ
ก็เอาไป
แนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็เป็นแนวทางค่ะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ความฝันซื่อๆเนาะความ
ค่
ค่ะความ
ฝัน
ะ
ฝันเนาะ
ความฝัน
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันให้ท่านผู้ชม
อ่า
เอฟ ซี ทางบ้านเนาะขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะข
ะ
ค่
อบคุณค่
ะ
ะขอบคุณค่
ขอบคุณหลาย
ะ
ะ
ๆ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณพ่อจอยเนาะค่ะเนาะสองสองศูนย์ค่ะสองสองค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะกะคุณพ่อจอยนี่เพิ่นฝันเห็นดองเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะมาหาค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่ได้ก็คือสองสองศูนย์แล้วก็สองสองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางของคุณพ่อจอยค่ะกะมาติดตามเป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะคันยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะท่านผู้ชมเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณพ่อจอยค่ะสองสองศูนย์สองสองค่ะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ